สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนี่ครับเป็นโคมไฟนะครับ สำหรับแขวนหน้าจอนะรุ่นนี้นะครับจะมีความยาวของหลอดไฟนะครับหรือว่าโคมไฟอยู่ที่ 45 เซนติเมตรนะแล้วก็สามารถปรับอุณหภูมิสีได้ 5 ระดับ ครับส่วนหม้อแปลงที่ใช้นะครับก็จะใช้ 5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับเป็น DC เนาะนะครับซึ่งจ่ายให้กับเจ้าโคมไฟนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับว่าข้างในนะครับรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็ฟังก์ชันเป็นยังไงนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการตั้งค่าด้วยนะเพราะว่าเจ้ารุ่นนี้มันมีรีโมทมาให้ด้วยนะครับเราสามารถ control ผ่านรีโมทได้ด้วยนะไม่ต้องไปนั่งกดที่ตัวโคมไฟนะครับครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามา unboxing กันดูนะครับ เนี่ยครับตัวโคมไฟก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับแล้วด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะสามารถเอาไปแขวนไว้ที่ข้างหลังจอคอมพิวเตอร์เราได้นะนี่นะครับ มันจะแขวนแล้วมันก็จะเหมือนกับอิงไว้แบบนี้เนาะนะครับตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับเทปกาวนะครับสามารถแกะออกมาแล้วก็ติดที่หลังจอกันมันหล่นได้นะครับนี่นะครับแล้วก็ปรับมุมก้มเงย ตรงนี้ได้นะนี่นะครับ ส่วนด้านมุมตรงนี้นะครับก็จะเป็น ตัวทัชสกรีนนะปรับไฟปรับสีเปิดปิดอะไรก็อยู่ตรงนี้หมดนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองติดตั้งกันดูนะครับ ขั้นตอนติดตั้งก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยครับอันนี้เป็นคอมพิวเตอร์ของ เรานะที่เป็นในแบบนะครับครับแล้วก็นำในส่วนของตัวโคมไฟนะครับกางมาแบบนี้ก่อนนะครับ กางมาแบบนี้ปุ๊บนะครับเราก็เอาไปแขวนไว้ข้างหลังหน้าจอนะครับ นี่นะมันจะอยู่ท่าแบบนี้นะครับตัวนี้ที่ผมสาธิตจะเป็นมอนิเตอร์ของคอมพิวเตอร์นะครับแต่ถ้าเป็น หน้าจอที่เป็นมอนิเตอร์ของ PC เนี่ยก็แขวนลักษณะเดียวกันแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับเวลาเขาแขวนนะครับมันจะไปเกี่ยวตรงนี้นะครับเกี่ยวตรงนี้นะครับ แบบนี้แล้วข้างหลังมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างหลังก็จะไปยันอยู่กับโครงของจอนะครับแบบนี้นะครับนี่ติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นประมาณนี้เลยครับวิธีการใช้งานนะครับก็ให้เอาสาย USB นะครับผมจะใช้เป็น power bank นะในการสาธิตนะครับแต่ว่าในชุดเขาก็มีสายมาให้นะครับ ก็ให้เราเสียบสายไปข้างหลังเนาะนะครับเสียบสายไปข้างหลังนะครับ อย่างนี้เนาะนะครับ นี่แล้วก็ไปแขวนไว้ที่ข้างหน้าจอคอมเราแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูในส่วนของ เจ้าตัว ปุ่มด้านข้างตรงนี้ก่อนนะตอนนี้ผมเสียบไฟไว้แล้วนะครับเราจะพูดกันในส่วนของตัวโคมไฟอย่างเดียวก่อนนะเพราะว่า option เนี่ยมันจะมี2แบบนะจะมีในส่วนของที่ไม่มีรีโมทกับมีรีโมทนะครับตัวที่ ไม่มีรีโมทก็คือทำแบบนี้นะครับมันจะมี3ปุ่มด้านข้างตรงนี้นะครับปุ่มด้านขวาสุดตรงนี้นะครับก็คือเปิดปิดนะครับกดทีนึงเปิดกดทีนึงปิดนะครับอย่างนี้เนาะนะครับปุ่มที่2เนี่ยนะครับปุ่มที่2จะเป็นสัญลักษณ์วงกลมนะครับ นี่เอาไว้ให้เปลี่ยนสีโทนไฟเนาะไฟจะเปลี่ยนสีนะครับเดี๋ยวผมให้ดู เห็นไหมไฟมันจะเปลี่ยนสีนะครับ นี่นะก็อันนี้ก็เปลี่ยนสีไฟโทนไฟนะว่าชอบสีไหนนะครับส่วนปุ่มสุดท้ายนะครับปุ่มนี้นะครับปุ่มด้านซ้ายมือเนี่ยก็คือเป็นระดับไฟนะเดี๋ยวผมจะลองกดดูนะครับ เนี่ยมันก็จะเร่งได้นะครับเนี่ยเบากลางสูงนะครับเห็นไหม นะครับอันนี้ก็คือเป็นแมนนวลนะที่ปุ่มกดของเขาที่ตัวโคมนะครับก็คือจะกดได้ตามนี้นะครับส่วนต่อมาเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการจับคู่รีโมทแล้วก็ใช้งานรีโมทนะครับว่ามันทำงานยังไงเนาะ ครับต่อมาเดี๋ยวเรามาพูดกันในส่วนของรีโมทนะเมื่อกี้เราแกะกล่องออกมานะครับมันจะมีเจ้าตัวรีโมทนะอยู่ตรงนี้นะครับผมยังไม่ได้เอาออกมาเนาะนะครับเจ้าตัวรีโมทของเขาเนี่ยลักษณะคือจะเป็นกลมๆแบบนี้นะครับ จะเป็นลักษณะคือกลมๆแบบนี้นะครับก็คือจะสามารถหมุนซ้ายขวาได้นะครับแล้วก็เปิดปิดได้จากปุ่มตรงกลางนี้นะครับผมนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการจับคู่ให้ชมนะครับว่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ซื้อไปแล้วมันยังใช้งานไม่ได้แบบนี้นะเนี่ยอันนี้คือมันใช้งานได้แล้วนะเนี่ย สั่งเปิดปิดได้นะครับ จากรีโมทเลยนะเห็นไหม เนี่ยอันนี้คือสั่งเปิดปิดได้หมดนะครับเนี่ยเห็นไหม นะครับเนี่ยปรับแสงเร่งแสงได้นะครับจากตรงนี้เลยนะครับไปเปลี่ยนสีอะไรได้หมดนะครับทีนี้ถ้าของเพื่อนๆท่านไหนที่ซื้อไปแล้วแล้วมันยังกดไม่ได้นะครับมันต้องมีวิธีการจับคู่ก่อนนะครับวิธีการก็คือนะครับให้เราปิดสวิตช์ที่ตัวรีโมทก่อนนะครับสวิตช์มันจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับปิดสวิตช์ก่อนนะครับจากนั้นนะครับให้เราปิดตัวโคมนะปิดไฟก่อนนะครับ แล้วก็ดึงปลั๊กด้านหลังตรงนี้ออกนะครับจากนั้นนะครับให้เราเปิดรีโมทนะครับขั้นตอนการจับคู่นะขั้นตอนที่1นะครับก็คือเปิดรีโมทก่อนแล้วก็กด นะครับค้างไว้นะกดปุ่มนี้ค้างไว้30วินาทีนะครับกดไว้นะกดค้างไว้อย่าให้เกิน30วิแล้วก็ทำการเสียบปลั๊กเข้าไปที่ตัวโคมไฟนะครับเดี๋ยวโคมไฟเนี่ยนะครับมันจะกระพริบ4ครั้งนะครับเป็นอันว่าจับคู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ1 2 3ผมก็จะกดนะครับปุ๊บ นะครับแล้วผมก็จะเสียบ ตัวนี้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวไฟนะครับมันจะกระพริบ4ครั้งก็คือถ้าไฟมันกระพริบแบบนี้นะครับก็คือจับคู่แล้วนะทีนี้เราก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับผมก็จะกดทีนึงเนี่ยมันก็จะเปิดแล้วนะครับ แล้วก็สามารถเนี่ย ลดแสงได้แต่ลดจากรีโมทมันจะละเอียดกว่านะเนี่ยครับเพิ่มแสงได้นะครับเปลี่ยนสีได้นะครับ เนี่ยเปลี่ยนสีไฟนะครับเห็นไหม นะครับเปลี่ยนสีไฟได้นะครับปิดเวลาปิดนะครับกดค้างไว้5วินะครับ นี่เวลาเปิดกดทีนึงนะครับ เนี่ยเจ๋งไหมนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นรีโมทของเขานะเนี่ยครับ เนี่ยเดี๋ยวผมไปติดที่หน้าจอแล้วผมลองใช้งานให้ดู ครับตอนนี้ก็ setting เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนวิธีการจับคู่ก็บอกไปข้างต้นเมื่อสักครู่นี้แล้วนะเดี๋ยวลองใช้ให้ดูนะครับอีกสักครั้งนึงนะก็คือเนี่ยสมมติว่าถ้าเกิดเราต้องการจะปิดไฟใช่ไหมเราก็แค่กดตรงนี้ลงไปค้างไว้นะครับ ปิดแล้วเห็นไหมนะครับตอนนี้ปิดแล้วนะถ้าเราต้องการเปิดกดทีเดียวครับ มันจะเปิดเลยนะส่วนระดับไฟเราก็หมุนได้นะครับเนี่ยเราสามารถหมุนนะครับเนี่ย มันก็จะสว่างเห็นปะเนี่ยครับ อันนี้คืออ่อนนะครับหมุนตรงนี้ก็คือสว่างขึ้นมานะครับ ถ้าอยากเปลี่ยนสีนะครับถ้าอยากเปลี่ยนสีกดตรงกลางนะทีเดียวนะครับกดครั้งหนึ่งเปลี่ยนสีหนึ่งนะครับนี่นะครับ นี่เห็นไหมนะครับนี่นะครับถ้าเกิดไฟตรงนี้สว่างยังไม่พอนะเราสามารถปรับตรงนี้ได้ด้วยนะ ปรับมุมได้นะครับนี่ให้มันก้มลงมาอีกนะครับมันก็จะสว่างลงมาที่คีย์บอร์ดเรานะครับเห็นไหมมองแล้วก็มันจะไม่แยงตานะครับ นี่เห็นไหมเปลี่ยนสีได้ด้วยโคตรเจ๋งนะครับ นี่นะครับ สะดวกกว่านะไม่ต้องมานั่งใช้ มือไปแตะตรงนี้นะครับเวลาเราทำงานมันก็จะรวดเร็วนะแล้วก็สะดวกนะครับผมนะครับเนี่ยปรับเบาได้นะครับหรือว่าใครจะนำไปประยุกต์ใช้กับโต๊ะคอมก็ได้นะเอาข้างหลังเนี่ยไปติดกับที่โต๊ะคอมเราเนี่ยแล้วก็ใช้รีโมทนะครับเพราะว่าโต๊ะคอมบางทีโต๊ะมันใหญ่อย่างเงี้ยเราใช้โคมไฟที่มีรีโมทมันก็จะสะดวกนะครับเปิดปิดอะไรก็ง่ายนะนี่เห็นปะ นี่นะครับประมาณนี้เลยนะฝากไว้สักหนึ่งคลิปนะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นข้อมูลแล้วก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังมองหานะครับไฟแขวนหน้าจอแบบนี้อยู่นะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปแล้ว ใช้ดีจริงๆ